สวัสดีนะคะ วันนี้จะพาทำพริกแกงเผ็ดกันนะคะ เรามาหั่นตะไคร้กันนะคะทุกคน จากนั้นเราก็มาหั่นข่ากันนะคะทุกคน หั่นใบมะกรูดต่อกันเลยค่ะ พริกสดแล้วก็พริกแห้งนะคะ ใช้พริกสองอย่างนะคะสำหรับตำพริกแกงเผ็ดวันนี้นะคะทุกคน จากนั้นก็หั่นหอมนะคะ ตามด้วยกระเทียมไทยนะคะ วันนี้กระเทียมไทยหัวเล็กๆนะคะ เราไม่ต้องหั่นค่ะ จากนั้นพอเราหั่นวัตถุดิบทุกอย่างแล้วก็ได้ประมาณนี้นะคะทุกคน ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมกระเทียม พริก จากนั้นเราก็เอาไปโขลกนะคะ ผลลัพธ์ออกมาก็คืออันนี้นะคะทุกคน พริกแกงเผ็ด ทำเองโขลกเองนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ